สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่สุหม่องสุบอน ที่อยู่ทุกๆประเทศที่เขามาหับส้มคลิปวิดีโอในช่องแม่คอมมี่นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้มาเอื้อยมา เล่า ข่าวดี เลยอัน สิพากันลาบเท่ากับเอื้อยแม่คอมก็สิเป็นผู้ช่วยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นผู้ช่วยเอื้อยลาบเท่า แม่โพสี มาแต่บ้านอัน บ้านคึมหัวค่ำผุนละ หลานสาวเถาแม่ อันแม่โพสีนี่เป็นลูกเอื้อยเพิ่น เอื้อยคิงคิงเพิ่นนี่ละ มามุมนี่ก็สีมืดๆหน่อยจักหน่อยสบายดีเอื้อย
สบายดีซอยหัวหอมได้บางสิลาบเท้า
โดยโดย อ่าพัก
เท้าก็งามงาม
โดย เท่าซื้อนำเข้าเจ้าเข้าเจ้าเอามาแต่ทางหวยเจียวพุ่น หลายเติบเนาะลาบเปิ้นนั่นแหล้วมันอันน่ะก็แบ่งมาให้สาวโพสีนำ แม่เพิ่นว่าสาวโพสีน่ะมากมากลาบเท่าน่ะ อืมลาบแล้วแล้วก็แบ่ง ถือมาให้ ลูกสาวนำ อืม เดี๋ยวแม่ความไปต้มปลาก่อนพี่น้องจังสิมาโอ้ลมกับเอื้อยเพิ่น ว่าเป็นจังใดมาจังใดจังสอดพี่ มามุมในครัวกับพอค่อมสวยเห็ดกินอีกพี่น้อง
ไว้พี่น้อง
เอาลงให้ในถาปลาสุกเลยมันน้ำผดแล้ว ปลาตัวนี้สิต้มใส่ลาบเท่า ต้มปลาสุกเลยพี่น้อง ถอกหัวลงเลยนะเอื้อย
ยันตะเลย
บ่ เอื้อยเพิ่นก็จะเอาน้ำต้มปลานี่มาลวกเท่าเลย พอบ่น้ำ เคี่ยวอุ้มถุ่มงามเลยแท้เท่ากันนะ สาหร่ายน้ำจืด เอื้อยจะซีเมืองหน้ามันนะเป็นอะไรนะมันนะ
ที่สมสมจังหน่อย
พ่ออยู่ประแดก
อืม
เออสมจักน้อยแม่ค่อมใส่มะขามสามหน่วย ยานมันอันนั้น ยานมันบ่ถือกินสมจักดีว่ะ มื้อนี้เอื้อยเพิ่นมาเล่าอันงานผูกแขนเพิ่น มื้อแฮมแฮมสามค่ำเดือนสองได้เนาะเอื้อย
อืม
อืม <laughs> แฮมสามค่ำเดือนสองนี่คอพร้อมแต่งพร้อม แต่งนี่อันอัน อันผูกแขนใส่ผ้าขาวเนาะเอื้อย
อืม
บ่ได้เฮ็ดผ้าควันเนาะ
บ่
เออ เอื้อยเพิ่นว่าผูกแขนใส่ผ้าขาวเอา เฮ็ดเฮ็ดตามฮีตตามคองนะเพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตเฮ็ดเฮ็ดเป็นอัน พ่อเอื้อยน้องเฒ่าแก่เพิ่นรับรู้เนาะ แล้วก็อัน ขอนี่ขอตอนเช้าได้เนาะเอื้อย
อืมพอแล้วเราไปส่งแล้ว
เออย่อคันคอตอนเช้าขอแล้วแล้วก็ผูกคอต่อแขนแล้วก็ ส่ง โตเจ้าบ่าว มันฮ้อนหลายก็จะพาเอาใบเด้อล้วนๆเลียนๆ <laughs> ไปพ้อกันอยู่สวนบักโม่แม่นบ่ ทำอิฐนะ มีอันมีสายรายงาน แมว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  เบิ่งสิเอาจานแมวมาน่ะ ได้สายสืบมาแต่ทางใดเอื้อยคือมาสืบแม่นแท้ผู้บ่าวโสดในสวนบักโม่น่ะ
ว่าก็สืบไปนี่แหล้วเฮ้ยใช้สืบไป
<laughs> อันลาวนั่นสี่สิบเท่าใดเกาะพี่อ้ายนะ
จ้ะคือว่าสี่สิบเอ็ดบ่คือสี่สิบเจ็ดแหละ
เออสิประมาณสี่สิบ สี่สิบสี่สิบเอ็ดนี่บ่จักเราก็ยังหนุ่มๆอยู่เนาะ
คนเฮ็ดเวียกเนาะ
เออเราผัดคนถูกเวียกเด้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ็ดบักโม
อ่า ปลูกมังโมโอ้ยแมวน้อยแมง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 นี่เอาหัวปลานี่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 เอาเอาเอา มาพี่มาพี่มาพี่อย่าวนอย่าวนอย่าวน
เด้โห ก้างหลายเนาะ
กลางลายได้ปลาจีนเอ้ย อันพี่อ้ายน่ะก็เป็นชาวไร่ชาวนานี่แหละพี่น้องเอ้ยอันผู้สิมาสร้างครอบสร้างครัวกับเอื้อยเพิ่นก็ ปลูกหมักโม่หมักแตงปลูกพืชปลูกผักขาย
พาเดี๋ยวเมื่อปลูกเมื่อโคตรปักพริก
ปลูกหลายบ่บักพริก
ปักพริกให้หนึ่งละนะให้หนึ่งถั่ว
เออปลูกอยู่น้องหนกเคียนพุ่น
อืมที่นางเพิ่นเผาถา
อืม อ่า
เมื่อเพิ่นสิเฮ็ดคอถ้าก็สิจ้างเขาเผา
ๆเออ
ยันแบ้
แม่นหั้นแหละ อันพ่อแม่เพิ่นนั่นเสียเบิดแล้วเนาะแล้วมาอยู่นำพี่นางเพิ่น
อืม อ่าอืม
มาอยู่นำอ้ายกับพี่นางอยู่บ้านน้องนกเขียน แต่ว่า อันบ้านบ่อนกำเนิดเราแท้ๆน่ะแม่นบ้านอันหนองยอเมืองสองคอน เพิ่นก็เคยสร้างครอบสร้างครัวมาแล้วแหละแต่ว่าคือสิบ่แม่นเนื้อคู่เพิ่น แล้วก็ห่างลากันแล้วก็มาพ้อกันกับเอื้อยนี้ มาฮ้องมาขอคือเอื้อยน้องแล้วเนาะสิมาฮ้องมาขอให้เนาะของพ่อแม่บ่มีเนาะ
เออ
พ่อแม่เสียแล้ว ตอนนี้เอื้อยเพิ่นตำปลาแล้วพี่น้องเพิ่นใบก้างตำปลาแล้วเพิ่นก็สิลาบแล้วได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากินข้าวฝีมือเอื้อยนำกันเด้อ บ่ได้เห็นเพิ่นสองปีแหละคันบ่มีเวียกก็บ่ได้คอยไปมาหาสู่กันพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านไกลกันแน่ อีกอย่างก็มีแต่พังข่าวเอาทางใดอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ อยู่ไผอยู่มัน คันมีเวียกก็จังได้ไปมาหาสู่กันเนาะเอื้อย อ่า นี่ นี่เด้ออันนี้เฮา มักพริกข้าวคั่วเฮานะ
ป้าเธอ แต่สิแซ่บเลย
โอ้ยคือ
กิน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 
เครื่องครบบ่บ่ครบแต่ มาแข้งมาเขือ แซ่บอยู่แล้วเอื้อยเราเฮ็ดกินนะ แต่เก่าก็ได้ อืม
ย่างในบ้านคิดนะ
ข้าวคั่ว เบิ่งฝีมือการปรุงเอื้อยบ่ได้ธรรมดา อืม
เท่าเนี่ยก็จะลุยน้องแขเอาเนี่ย
เท่าลุยน้องแขติจะคือฮู้จักพอคอม
อ่ะ อ้าวมีบ่อนเดียวเฮ้ยหมองมองแขไข่
<laughs>
นี่บ่
อ่ะ
เขาเจ้าเลี้ยงแข
น่านะ
อืมพวกฝรั่งเขาจะมาเลี้ยงแขเฮ็ด เฮ็ดเป็นบ่ออันนั้นเลยนะพอคอม
ก็ปล่อยได้น้องอะนะ
เผ็ดคือบ่เผ็ดปะพริกนี่
เพชรเติบได้เพชรได้เอ้ยเพชรได้
เพชร เพชรเพชรเพชร
เอ้ยอย่าเรา
เพชร ใส่ปากพอดีเลยนี่
อันนี้แป้งนัวเฮากันนะในกระปุกใหญ่เออ นั่นเพชรเพชรเขาดังเพิ่นซะ เอื้อยเพิ่นว่างานแต่งก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่โตมโหฬารดอกเพิ่นว่าเฮ็ด ผูกแขนน้อยใส่ผ้าขาวเอาแล้วเว้ากันกับเอื้อยว่า อันบ่ใหญ่โตมโหฬารก็ให้ฮักกันมั่นคงทะนงแก่นก็พอแล้วว่าเว้ากันกับเอื้อยเพิ่น เฮาก็อายุหลายแหละ สิไปเฮ็ดคืออัน ผัวบ่าวเมียสาวก็ เป็นไปบ่ได้แหล้วเนาะเอื้อย
อืม
งานแต่งงานหยังก็ได้ ต่างคนก็ต่างมีอายุแหละ อีกอย่างก็ฐานะครอบครัวเฮาก็ บ่อันนั้นปานใดก็สิไปเฮ็ด ยิ่งใหญ่อลังการหลายมันก็เป็นไปบ่ได้ ธรรมดาสามัญบ้านเมืองนี่แหล้ว ป้าตะเบิ่งบัดเพิ่นโคลนคลุยๆ อืม เสียอย่างเดียวบ่มีบ่มีหอยใส่
เกลือบ่ บักหอยบ่
เกลือเอาบ่เกลือ
จากซีเมืองจักรอน
ซีมมันก่อนให้น้ำปลาก็มี อืมให้เอื้อยเพิ่นซีมซะก่อน
ลาบเหนือเนาะบ่เลยลาบเท่า
ง่ายไผไผให้ซอยใส่หลายเกินพี่น้อง เว้าไปเว้ามา
พอ ลาบเหนือบ่แม่นลาบเท่า
ผักเพิ่นก็ใส่เป็นกระตักกระตัก
พอหยัง
จักแล้วสิเจ้าเจ้าซีมแล้วแล้วแล้วนะเอื้อยบ่เทิงเฮาก็ได้เฮา
เท่าบ่แซ่บเพิ่น
ฮะ
เท่าบ่แซ่บ
ห่วย มาเว้าไปว่าเท่าบ่แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
นิ้วใส่เบิดเลยเด้
ใส่
น้องเท่าบ่แซ่บเนี่ยนี่
บ่ ใส่ครบสูตรบ่แล้วยังบ่แซ่บอยู่
เออเท่าน้องมันแซ่บแซ่บน้ำเปรี้ยวก็แซ่บเพิ่น
มันมันเป็นแนวนั้นบ่เอื้อย
อืม
เออขึ้นกับน้องอีก
ถึงน้องไหน
โอ้ คันคันน้องที่มันแซ่บนั่นบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลายก็แซ่บแม่นบ่
อืมสุหาลาบเมื่อน่ะสิมีอิหยังมีแต่ว่าถั่วอย่างเดียว
อือๆ เออๆๆอันนี้มันเป็นอะไรมันจืดบ่
แต่ยังแซ่บ จืด
มันบ่นัวบ่หรือแนวใด
มันเป็นยังมันซีแบบอันน่ะ
บ้าแนวนี่กะ
หึ
รู้จักบอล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 แซ่บ
เออ
พอเนาะร้อยเรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อบ่สุขุสุคนกินข้าวเที่ยงนำ แม่โพสีเด้อ
โอ้ ยังไม่ถาม
บ่เอามาก็ได้
เอ้ยเอาลูก
ปลาปลาอันนี้เพิ่นบ่กิน กินแล้วเพิ่นนักกะโตเพิ่นกินแต่ปลาอันนวลจันทร์
นี่ก็
เออตัวนี้มันๆเลยเพิ่นกินแล้ว เพิ่นอยากนักกะโต
ว่าแล้วนางกิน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 เอาลงมือ
อ่า อ่าพอค่อมก็
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
โดย
เด้อพี่น้อง ครับจะจะว่าได้เขากล้องหรือบ่
บ่ได้ข่าวดอกพอค่อมนะ
ไม่เขา
แม่ได้เห็นบ่
อันยังคือบ่เขา
เห็น คนเหลือกล้อง
ลงลงกล้อง
แล้วก็บ่
โดย คนเหลือกล้องแล้ว
เอากินลูก
มาพี่น้องเบิดสุขุสุคนกินข้าวนำแม่โพสีกับพี่อ้ายเด้อ พี่อ้ายเอ้ยเคยใหม่อย่าสุอ้ายได้อพี่อ้ายเอ้ย
กินรถนะ เอ๊ะ
สิไปยิบยิบยอมยอมแล้วกินตามสบายโลดถือเป็นกันเองสำครอบครัวเดียวกันนั่นแล้ว อ่า
มาเด้อเนี่ยหลานกินข้าวห่วมเด้อโอ้ยมีแต่แนวเสียบๆลาบเท่าก็
อ่า ลาขึ้นมานะแม่บังหำกินข้าวกับปิ้งไก่นี่
จักลาบเท่าบ่จักปิ้งปลา
บ่คอมป้อนไว้ นี่มานั่งให้แม่ป้อนก็ได้มา มามา ฮะฮะ
อืมคู่กันแล้วบ่นางบวง
อืม
อ่าอ่าเอากินกินจังนะจังสิกินน้ำ
เอากินกิน ลาบแซ่บอีหลีเนาะ มันใช่ปลาเนาะ
เอื้อยเพิ่นว่าเท่าบ่แซ่บเพิ่นว่าน้องน้องบ่แซ่บ
เข้าบ่แซ่บ
เฮ้
เพิ่นว่า
อืม น้องแซ่บนะมันแซ่บน้องคือสุดเจ้านะมันแซ่บ
อ่า
หาว่า
อัน
นี่
อ่า ทางน้องซุมห้าผัดมันบ่ได้เป็นหลายปีแหละ
อืม
คือน้องเขาเอาหวอกเอาหวาน่ะเนาะก็คือสิแซ่บอยู่สายเดียวกัน
ถึงบ่ถึงบ่น้องเลย
อืม
ถึงบ่ทุกคนบ่
อืม
อ่า
เอากินกินสดชะโลด อืม
ซื้อเท่ามาว่าสิบ่มีผู้ลาบแหล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เลียหาไปเอิ้นเขาเฮ็ดคนเฮือนเจ้า
<laughs> พอดีเอื้อยมาประสบพบพ้อพอดีได้เอื้อยลาบเทา
อัน เริ่มเห็ดอันใบขอบช่องอะไรหน้านะ
ใส
ทางเฮานะ
ทางอันเมืองซองคอนน่ะเริ่มแหละ
เริ่มแล้ว
ตาย
ท่านผู้ได้หน้าร้ายนี่แห่งกระเบิดหลายเงินนะ
อันเลยนะขอบทองหั่นนะ
อืม
อืม
ห้าก็ประมาณแปดเก้าแสนผมจักทำบอกกลัว
เจ้าหั่นน่ะจักเฮกตาร์น่ะนะ
ถ้าบ้านแต่ก็
เออบ่ทันได้มาแทก
แทกแล้วแล้วเอาก่อนนั้นหน้าแม่ผู้ซีก่อนหมู่
เออ นะ
เอาเพราะว่าจะยอมกินเขา
<laughs> เป็นหยังอะ
<laughs> อยากเขา ไปหล่อหน้าทงนะเฮ้ยบอกได้มันผดมันโง่เอาจะเรียบร้อย
เออ ว่าคู่มุ้งคู่แจ้แล้วเนาะ
เออ เอาเบิ่งลองมึงดูว่ะ
เออ
ขดน้อยหนึ่งก็แม่นเอาไหน
เข้าเจ้าแทกไปหั่นใดมาจอกมาแจ๊กไปบ่เอ่ย
เออ
เออ อ้าวๆๆแม่คอมก็สิไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปวิดีโอก็สิจบลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นตากล้องสิไปขอกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้บายเลยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เด้อบ่หำหำ แม่นางน้ำมึงคือบ่เห็นเอามา
นี่เด้น้ำกิน
น้ำกินน่ะ
เอามาแล้วพี่น้ำเฮาพี่
เออ
ขอบใจพี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาหาชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดี